ไม่ได้เกิดเป็นลูกทักษิณความพร้อมในชีวิตเลยไม่มี อยากได้ก็ต้องทำดี อยากมีก็ต้องทำเอา สวัสดีค่ะ สวัสดีจากนอร์เวย์ สวัสดีจาก NORWAY channel วิวทิวทัศน์ค่ะ ตอนนี้กำลังขับรถนะคะ จะพาลูกไปเที่ยวที่เมืองออสโลค่ะ ลูกสาว ออดอ้อนแม่อยากไปช้อปปิ้งอยากไปเที่ยวค่ะ วันหยุดก็เลยจะพาลูกไปเที่ยวค่ะ มีเวลาก็ต้องใช้เวลากับลูกค่ะ เรานับวันจะแก่ลงมาดามมีเวลา ว่างก็จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ให้มีความสุขกับลูกๆค่ะ เรานับวันจะเข้าโลงค่ะพี่น้องจ๋าเราต้องรีบๆใช้เวลาที่มีให้มีความสุขกับสิ่งที่เรารักก็คือลูกๆค่ะ ก็ขับรถออกจากบ้านจากมืดๆค่ะ ก็ฟ้าสางที่กลางทางค่ะ ขับรถถึงก็จอดรถเรียบร้อย เข้าเช็คอินที่สนามบินเล็กๆ ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ค่ะ
Norwegian där borta.
เช็คกระเป๋าติดเบอร์ให้เรียบร้อยของการเดินทางโดยเครื่องบินค่ะ เครื่องบินก็กำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ามาดามชอบมากค่ะ ถึงสนามบินก็พาลูกต่อด้วยรถไฟนะคะ ครุ่นคิดมากเลยว่าจะลงที่ไหน เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ขึ้นรถไฟจากสนามบินค่ะ ไม่เคยขึ้นมาก่อนค่ะ ใจก็ตุ้มๆต่ำๆกล้าๆกลัวๆสั่นอยู่นะคะพี่น้องเพราะกลัวลงไม่ถูกค่ะ นี่คือข้างทางที่บินจากสนามบินเข้าในเมืองนะคะ สีสันจะสวยงามค่ะ เข้าถึงในเมืองก็นี่เลยค่ะ อาหารอินเดียค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ชื่นชอบมาก อร่อยมากค่ะ อันนี้ทิกก้ามาซาล่าไก่นะคะ กับข้าวของอินเดีย ข้าวของอินเดียจะแตกต่างจากเราค่ะ อันนี้คือขากลับค่ะพี่น้องใช้เงินหมดแล้วหมดตูดค่ะ ต้องรีบกลับค่ะ มาดามชอบมากเลยค่ะบินตอนกลางคืนขากลับกลางคืน
All information om våra säkerhetsrutiner finns på säkerhetskorten som ligger i stolsfickan framför dig.
ค่ะ เที่ยวบินก็จะวิ่งไปตามรันเวย์
Vi tackar för uppmärksamheten och önskar en trevlig flygresa tillsammans med oss på Norwegian.
สีสันสวยงามค่ะชอบแสง ไฟในเวลากลางคืนใน สนามบินค่ะ ก็ สวยงามทีเดียวค่ะ ขา กลับค่ะเงินหมด
Vi kommer nu strax till dags för
แล้วค่ะ กลับมาเงินหมดพี่น้องจ๋าก็ต้องรีบหาเงินสิคะ ทำกับข้าวขายพี่น้องหน้ามันแผลบเลยเนี่ยยังไม่ได้ล้างหน้าเลยเขาเมากับข้าวแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานล้างไห ล้างหอหม้อกระทะก็มานั่งคุยนี่แหละค่ะ ลูกค้าสั่งแกงพะแนงไก่นะคะ มาดามก็จัดให้ค่ะ ที่นี่มาดามจะดัดแปลงใช้ถั่วแทนมะเขือพวงนะคะ เพราะว่าฝรั่งกินมะเขือพวงไม่เป็นค่ะพี่น้อง เขาก็จะงงว่าลูกอะไรอ่ะ ก็ผสมพริกแกงพะแนงที่เราซื้อมานะคะ ผัดกับน้ำมันค่ะ บ้านเรามันเป็นผัดกับกะทินะคะ แต่มาดามใช้ผัดกับน้ำมันค่ะ เราต้องรู้จักดัดแปลงค่ะ เพราะว่าฝรั่งมันคนมันกินแบบเรา 100% ไม่ได้ค่ะ เขากินไม่ได้เราต้องดัดแปลงสไตล์ของเขาค่ะ ก็คนกับพริกแกงแล้วก็กะทิปกติค่ะ แต่กะทิของเรานี่มาดามหมายถึงว่าใช้นมสดแทนนะคะ ชิมไปเลย นี่เป็นไงเจอผงชูรสเข้าไป1ห่อใหญ่ๆ อร่อยสิคะ เราก็ตักเพื่อที่จะ ใส่ถาดแล้วก็ส่งกับข้าวค่ะ นี่คือถาดไว้สำหรับส่งกับข้าวนะคะ ปิดฝาเรียบร้อยส่งค่ะ สำหรับ 15 คนค่ะแกงหม้อนี้ แล้วก็ ปอเปี๊ยะค่ะมาดามขายชิ้นละ 15 ครูน่านะคะ กับข้าวเรียบร้อยค่ะ มีข้าวมีแกงพะแนง มีปอเปี๊ยะแล้วก็ซอสเสร็จเรียบร้อยเตรียมส่งค่ะ กะตามนั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋าชีวิตมันก็ต้องเร่งรีบขนขวายค้นคว้า ไขว่คว้าค่ะทำอะไรได้ก็ทำเป็นเงินเป็นทองมาใช้จ่ายสุขสบายในชีวิตของเราค่ะ ความขี้เกียจมันก็ได้ความขี้เกียจค่ะพี่น้อง ถ้าเราขยันเราจะได้เงินค่ะ ความขยันอยู่ไหนเราก็ไม่อดตายค่ะ วันนี้มาดามขายของก็ขายกับข้าวที่ทำไปนั่นแหละค่ะ ก็ได้เงินเกือบ 20,000 บาทบ้านเราค่ะ ปอเปี๊ยะ40 อันแล้วก็แกงพะแนงค่ะ แกงพะแนงที่นี่จะไปทำเป๊ะๆใส่มะแข้งนี่ไม่ได้นะคะ มะแข้งก็คือมะเขือพวงนั่นแหละค่ะ ฝรั่งไม่กินไม่เป็นค่ะ มันจะอ้วกค่ะ แล้วก็ต้องดัดแปลงให้ฝรั่งกินค่ะ ปรากฏว่าเขียนข้อความกลับมาหามาดามว่าแซ่บหลายมักคักแซ่บแฮงขอบใจมากๆนะคะสำหรับกับข้าวพลบสันก็เลยบอกว่าดีค่ะ ดีใจด้วยที่ชอบอาหารของมาดาม โอกาสหน้า มีงานอะไรอย่าลืมไว้ใจมาดามนะคะ สั่งกับข้าวมาดามได้ค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตพี่น้องเฮาต้องดิ้นรนขวนขวายต่อไปกับชีวิตเฮามีแนวเฮ็ดขยันเฮาก็มีเงินใส่บ่อดบ่อยากค่ะ ก็เก็บเงินไปเที่ยวอีกค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตของคนเรา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ